เมื่อพูดถึงการแข่งขันระดับโลกในสายการแข่งขันฟุตบอลทีมลิเวอร์พูลและแมนยูเป็นทีมที่มีความเป็นมายุ่งยากและมีความเป็นทีมแข่งขันที่แข็งแกร่งก่อนที่เราจะได้เห็นการแข่งขันระดับโลกที่แอนฟิลด์มาดูว่าทีมไหนมีมูลค่าทีมและผู้เล่นที่มีคุณภาพมากกว่าในการแข่งขันนี้ ทีมลิเวอร์พูลทีมที่มีสีแดงเดือดเป็นสีเด็ดขาดมีประวัติศาสตร์และความเป็นทีมที่ยาวนานทีมนี้มีผู้เล่นที่มีความสามารถและความเป็นมาที่แข็งแกร่งการเล่นทีมที่มีความเข้มงวดและมีการต่อสู้ที่ดีทีมลิเวอร์พูลมีผู้เล่นที่มีความสามารถในการต่อสู้และการต่อยอดที่ดีทำให้มีความสำเร็จในการแข่งขันระดับสูง ในทีมลิเวอร์พูลมีผู้เล่นที่มีชื่อเสียงและมีความสำเร็จในการแข่งขันระดับโลกเช่นกาทิเบอร์ มานเด และเดวิดซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถและมีความเป็นตัวประกอบที่ดีในการเล่นทีมการมีผู้เล่นที่มีชื่อเสียงและมีความสำเร็จนี้ทำให้ทีมลิเวอร์พูลมีความเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีความมั่นใจในการแข่งขัน แต่ทีมแมนยูก็ไม่คิดว่าจะพลาดไปได้ทีมนี้มีประวัติศาสตร์และความเป็นทีมที่ยาวนานเช่นกันมีผู้เล่นที่มีความสามารถและความเป็นมาที่แข็งแกร่งแมนยูมีการเลือกผู้เล่นและการจัดทีมที่ดีทำให้มีความสำเร็จในการแข่งขันระดับสูงในปีที่ผ่านมา ในทีมแมนยูมีผู้เล่นที่มีชื่อเสียงและมีความสำเร็จในการแข่งขันระดับโลกเช่นลูกากู รัชฟอร์ด และเมซุตซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถและมีความเป็นตัวประกอบที่ดีในการเล่นทีมการมีผู้เล่นที่มีชื่อเสียงและมีความสำเร็จนี้ทำให้ทีมแมนยูมีความเป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีความมั่นใจในการแข่งขัน แต่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการแข่งขันระดับโลกที่แอนฟิลด์นี้ทีมไหนก็มีโอกาสที่จะชนะด้วยการมีผู้เล่นที่มีความสามารถและความเป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งที่สำคัญแต่การเลือกทีมและการต่อสู้ในวันนั้นก็มีบทบาทสำคัญอีกด้วย มาดูว่าทีมไหนจะชนะในการแข่งขันนี้ทีมลิเวอร์พูลหรือแมนยูที่จะเป็นทีมแดงเดือดที่ยกแรกในแอนฟิลด์การแข่งขันนี้จะเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจและน่าติดตามมาดูว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่ชนะและทำให้ฟังเสียงแฟนๆของทั้งสองทีมได้ และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการแข่งขันนี้จะเป็นการแข่งขันที่มีความเป็นมายุ่งยากและมีความสำคัญทีมไหนจะชนะก็จะเป็นทีมที่มีความเป็นทีมแข็งแกร่งและมีความสำเร็จในการแข่งขันระดับโลกมาดูว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่ชนะและทำให้ฟังเสียงแฟนๆของทั้งสองทีมได้ในวันนั้น